สวัสดีครับ วันนี้ จะพามา ดูปัญหาของหัวสว่าน ยี่ห้อนี่ครับ Tanzu ใช้มาหลายปีแล้วครับ แล้วทีนี้ พบปัญหาว่าหัวมัน ไม่สามารถ คลายตรงนี้ได้แล้วครับ เพราะว่าน่าจะเป็นสนิมหรือติดล็อกอะไรสักอย่างข้างในนี้ครับ ทั้งหยอดน้ำมันทั้งแงะทั้งขันทั้ง อะไรหลายๆอย่างทั้งทุบด้วย ก็ไม่คลายก็คือหัวเนี่ยใช้ไม่ได้ก็เลย ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ นี่ครับ หัวนี้ รุ่นเดียวกันเด๊ะเลย ตัวเดียวกัน ทีนี้เราจะถอดเปลี่ยน ทั้งชุดเลย ครับมาแกะกันเลยตอนนี้ผม ขันน็อตออกหมดแล้วเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ ตรงท้ายมันจะมีก้อนอะไรตรงนี้ อันหนึ่งไม่รู้ว่าคืออะไร นี่ครับมันจะอยู่ท่านี้นะ จะอยู่แบบนี้ ส่วนตัวล็อกแบตก็ขั้วแบตก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เข้าในล็อกนี้ก่อน ประมาณนี้ โอเคทีนี้วิธีแกะ ก็ มันจะต่อกันกับตรงนี้ด้วยนะครับก็ระวังมันเด้งออกก็ พยุงตัวนี้ไว้แล้วก็ งัดออกมาทั้งตัวมอเตอร์แล้วก็ทั้งหัวสว่านที่เราจะเปลี่ยน เอาออกมาพร้อมกันเลยครับ แล้วก็ ระวังอันนี้ ดีดออก ที่เราต้องเอาออกมาทั้งชุดเพราะว่าเราต้องดึงอันนี้ออกตรงๆนะครับ เนี่ยเกี่ยวตรงๆ ถ้าเรา งัดขึ้นอันนี้แค่อันเดียวก็ไม่ได้ก็เลยต้องยกขึ้นมาทั้งคู่เลยแล้วก็ค่อยมาดึงออกแบบตรงๆครับ ส่วนตรงนี้มันจะอยู่ นี่มันคือ เนี่ยอันนี้มันจะเกี่ยวกันแบบนี้ แล้วก็ยึดกับตัวนี้ เพื่อเป็น สวิตช์ตัวสับเปลี่ยนระหว่าง หมุนเร็วแล้วก็หมุนช้านะครับ โอเคทีนี้เราก็จะเปลี่ยนกันเลยถอดอันนี้ออกมา อันนี้ก็ ออกไปเลยไม่ได้ใช้แหละ นี่ ส่วนตัวนี้นี่ก็จะมีเดือยเหมือนกัน นี่เดือยตรงนี้เพื่อใส่สปริง ใส่เวลาใส่ก็คือ ยัดเข้าไปเลยนะครับนี่ให้มันเข้าไปในสปริงแบบนี้เลย นี่ ให้มันอยู่แบบนี้เลย ทีนี้ก็ ประกอบกับตัวชุด มอเตอร์ก่อนนะครับ ก็คือหาจังหวะให้มันเข้าให้สุดได้แล้วก็ ค่อยๆเอาลงไปพร้อมๆกันแบบนี้ เข้ายัง โอเคให้เข้าล็อกปึ๊บนี่ โอเค โอเคเข้าล็อกสุดแล้วก็แสดงว่าใช้ได้ละ โอเค สังเกตดูตรงลูกปืนนะครับให้มันเข้าสุดแล้วก็ฝั่งนี้ก็คือให้มันเข้าสุดให้มันดังแก๊กแบบเมื่อกี้ครับ ทีนี้ก็จัดระเบียบตรง เขาเรียกอะไรนะสวิตช์ปุ่มกด นี่ตัวนี้จะเป็นตัว ปรับเพื่อให้หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ นี่ตรงเดือยตรงนี้ต้องให้เข้าตรงกลางตรงนี้นะเดี๋ยวอาจจะไม่ชัด เอาออกมาเลยก็คือมันจะอยู่แบบนี้ เนี่ย เวลาเรากดปรับให้หมุนซ้ายขวามันก็จะประมาณนี้ก็เลยต้องให้มันอยู่ตรง กลางแล้วก็ เอาเข้าไปเลย เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว แล้วก็ตัว เดี๋ยวนะ โอเค อันนี้ให้เข้าล็อกมันนะครับ ถ้าเข้าดีแล้วมันจะไม่ค่อยกระดุกกระดิกเท่าไหร่แล้วก็ ย้ำอีกทีหนึ่งก็คือตรงนี้ให้อยู่ตรงกลางของช่องตัวนี้นะ โอเคให้มันโยกไปได้ทั้งสองทาง ส่วนตัวล่างก็ ให้มันเข้าล็อกดีๆเดือยตรงนี้ให้เข้าช่องตรงนี้ โอเคน่าจะ ครบละ ทีนี้เราก็ ประกอบเลยครับ นี่ อันนี้ออกมา แล้วก็ วางลงไปตรงๆเลยครับ สังเกตทุกช่องทุกล็อก ให้มันตรงกันพอดี ปึ๊บ ข้างล่าง ล่างได้ บน ยังไม่สนิท นี่เหมือนตรงกลางจะ ยังไม่ลงล็อกดีเดี๋ยวขอดูก่อน ปึ๊บ มันจะติดอะไรตรงกลางนี่แหละ ปึ๊บ ตรงนี้เพิ่งจะลงล็อกกึกเมื่อกี้ โอเค น่าจะได้ละ ถ้าลองหมุนดูตรงนี้มันจะยังไม่ลื่นนะครับ เพราะว่ามัน เดี๋ยวตัวข้างบนจะมาประกบตัวนี้ เดี๋ยวมัน ถึงจะหมุนได้สะดวก โอเค กลับมาไล่ดูตรงนี้อีก เข้าล็อกแล้ว ตรงนี้เข้าล็อกแล้ว โอเค ประกอบใหม่อีกรอบครับ ทุกช่อง ทุกล็อก ทุกฟัน ทุกซี่ ปึ๊บ เอ๊ะ ติดอะไรนะ สายนี้ก็อยู่นี้ถูกแล้ว โอเค ตรงกลางยังไม่ลง คิดว่าน่าจะเป็นตัวสปริงของมอเตอร์ครับ มอเตอร์มันสปริงมันแรง เอ้ยไม่ใช่สปริงแม่เหล็ก มันอาจจะดันแล้วทำให้ตัวเพลาของมอเตอร์ครับ มัน ทำการดีดตัว เดี๋ยวผมลองขันเข้าไปดูก่อน เพื่อให้มัน ไอ้ แม่เหล็กกับ เพลาเมื่อกี้ที่ว่าครับ ให้มันเข้าที่ด้วยการบังคับของ การขันน็อต นี้เลย ลองดูก่อน เดี๋ยวขอลองดูก่อน ยังไม่ขันให้ครบ ใส่แบตปุ๊บ โอเค ใช้ได้ ตรงกลางล็อก เกียร์เร็ว เกียร์ช้า เกียร์เร็ว โอเค ได้ เมื่อใช้งานได้แล้วก็ประกอบน็อตให้ครบทุกตัวนะครับ ทับแผ่นอันนี้นิดนึง ไม่เป็นไร ช่างมัน ไม่ได้ใช้แล้วล่ะ ประกัน โอเค น็อต 10 ตัวเข้าไปครบทุกจุดแล้ว ทีนี้เรามาไล่เช็คความแน่น ก็พอให้ตึงมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก ไขควงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เครื่องมือไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ปึ๊บ โอเค ครบแล้วครับ เดี๋ยวเราใส่แบตลองกันอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ นี่ล็อกอยู่ หมุน อันนี้เกียร์เร็ว อันนี้เกียร์ช้า นี่เรามาดูตรงนี้ครับ โอเค ช้าได้ ปกติ เรียบร้อยครับ